นี่ครับ เป็นภาพลูกชายกำลังนอนอยู่ในห้องนอนนะครับ อันนี้ตัวมุมผมเนี่ยฮะ ใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้นะบันทึกนะครับ อันนี้เป็นที่ตั้งนะที่ที่ตั้งกล้องนะครับ ก็ขออนุญาตโยกกล้องนะฮะ นะครับ มามุมนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นว่ามุมนี้นะครับ ครับ ครับ ก็ขยับหน่อยนะ นี่ก็เป็นคลิปที่สาม นะครับคลิปที่สาม ไอ้มุมด้านข้างเนี่ยนะมุมด้านข้างของกระผมเนี่ย นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ก็จะเป็น โต๊ะประจำตำแหน่ง นะฮะ ของ หลานชายนะที่จะมานั่งตรงนี้ นะครับอีกสักครู่ แต่วันนี้ยังไม่ขึ้นมานะฮะก็ทำให้ผมมีโอกาส นะที่จะได้พูดจา ปราศัย นะครับ แต่คราวนี้มุมกล้องเนี่ยนะฮะ คงจะต้องขยับให้มันสูงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง นะครับ อันนี้เป็นไงฮะ เดี๋ยวกดลงมาอีกหน่อยนะฮะ โอเค โอเคครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ วิถีชีวิต นะครับ ถ้าหากว่ายังพูดคุยไปแล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใส ได้ ก็เป็นความสุขที่ ที่แท้จริงนะฮะ ในขณะ ที่มีโรคภัยก็เบียดเบียน นะครับโรคภูมิแพ้โรคคันโรคความดันที่ผมเป็นอยู่ ก็ไม่ได้ไปรักษา ก็ไม่ได้เป็นภาระ ที่ต้องไปหาหมอ เอายามากิน ไปหาหมอ ก็ต้อง เสียเวลานะแล้วลูกใครจะเลี้ยง เสร็จแล้วก็ค่ารถ ค่าน้ำมันนะ นะฮะเราไม่รู้จะติดติดโรค เชื้อโรคก็เยอะใช่ไหมที่โรงพยาบาล แล้วเอายามาแล้วเนี่ย นะครับ กินยาประจำ เสร็จแล้วหมอก็จะนัด ทุกสัปดาห์ เพราะว่าถ้าหากว่าไปตรวจอย่างละเอียดนี่มัน คงจะเป็นเยอะนะฮะ คงจะเข้าสู่ขั้นตอนของการรักษานะ นะครับ เหมือนที่ แม่ยายก็อยู่ ในขั้นตอนของการรักษา ต้องไปฟอกไตนะ ฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้ง ก็ต้องมีคนพาไป ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ก็เป็นภาระ นี่ตัว ตัวผมเองก็จะมีคนมาบอกว่า แล้วถ้าไม่รักษาตัวเองเนี่ย ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย แล้วลูกเมียจะอยู่อย่างไร ก็ตอนนี้เขาก็มีความสุขสบายดีนะ ตัวผมก็ไม่ได้หาเงิน นะก็ช่วย ช่วย สร้างบ้านพักใจ นะช่วยสอนหนังสือช่วยให้แนวความคิด นะครับ อยู่เป็นกำลังใจ นะฮะ อยากจะ ให้ข้อมูลให้หลักธรรม ให้แสงสว่าง แต่ เขาก็ยัง ไม่สนใจที่จะรับนะ ก็เลยก็ต้องไปทำหน้าที่นะฮะ ไปไปสอน แล้วก็ เลี้ยง เลี้ยงลูกนะฮะเลี้ยงลูกชาย แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนนั้นเพื่อนหลานด้วยนะฮะ ตอนนี้หลานชายก็ขึ้นมา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ขึ้นขึ้นมาช้านิดหน่อยนะฮะ ก็รู้สึก หลานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้นะรู้สึกเหนื่อยอยู่นะฮะ ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าหิวหรือเปล่านะฮะ เราก็คง ไม่รู้จะได้ตีคู่กันหรือเปล่านะฮะ ตีคู่กันนั่งคู่กันประจำ นะ เราก็ท่องโลกอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะฮะ แต่แต่ช่วง หลังๆนี่ รู้สึกหลานชายไม่ค่อยได้ตอบโต้นะ กับ นี่ไม่ไม่เห็นพูดคุยแต่ก่อนนี่ยังมีการพูดคุยผ่าน โลกโซเชียลมีเดียนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกการพูดคุยนี่จะจะน้อยลง ไม่ค่อยได้พูด นั่งฟังอย่างเดียว <laughs> โอ้ ข่าวดีนะแก้ศูนย์ไปผ่านอีกหนึ่งตัวแล้วนะฮะ <laughs> ก็สู้ไปฮะสู้ไปไม่มีปัญหาอะไร นะฮะก็ว่ากันไปชีวิตของแต่ละบุคคล นะ แต่ข้อสำคัญว่า นับจากนี้ไปล่ะ อีก หนึ่งวันก็จะหมดเดือนตุลาคมแล้วนะครับ ตุลาคม ปีนี้เนี่ยปีห้าเจ็ดเนี่ยนะมันมันยิ่งใหญ่นะ ก็คือมันมีวันพุธห้าวัน พฤหัสห้าวันแล้วก็วัน วันศุกร์ห้าวันนะฮะ มันเหลืออีกแค่สองวันนี่ผมก็ยัง เอาเป็นว่า ให้ตัวเองยิ้มแย้มแจ่มใสให้มันได้นะฮะ อย่าให้มันต้องมุดดี้หรือว่าเสียอารมณ์อะไรเลยนะครับ หรือไม่อยู่กับปัจจุบันมัวแต่ไป ไขว่คว้าแสวงหาจับลม คนเราเนี่ยถ้ามันจะบท
ไลฟ์สตรีมเหรอ
ครับ บทมันจะมามันก็มานะ บทมันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้นะ อย่างขายที่ดินเนี่ยนะฮะ มีคนบอกว่าคงขายไม่ได้หรอกนะฮะ วันนี้ก็กล่าวว่าจะเอาขึ้นขึ้นขึ้นเน็ตนะ นะพอเสร็จจากการพูดคุยนี้สักพักหนึ่งก็ จะขึ้นเน็ตแล้วนะฮะลองเอาที่ที่ตัวเองจะขายที่วังม่วงเนี่ย ฝากขายผ่านทางเว็บไซต์ทาง โซเชียลมีเดียดูนะฮะ ส่วน พรรคพวกกันเนี่ยที่บอกขายที่เป็นญาติของเจ้าของที่ดินเนี่ย ก็ จะมา มาพูดคุยนะก็คงจะเรื่องที่ว่า จะให้ทางเจ้าของที่เนี่ยนะฮะ ลงนามในสัญญา ถ้าเราจะฝากบริษัทมืออาชีพเขาขายเนี่ย ตัวเจ้าของที่ดินนี่จะต้องต้องลงนามในฐานะผู้จะขายด้วยในสัญญา เพราะเขาจะต้องคิดค่านายหน้าเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะ คิดค่านายหน้าสามเปอร์เซ็นต์ ตัวผมก็ พยายามนะฮะที่จะ แต่ภาพมันยังแก้ไม่หายนะฮะท่านนะภาพมันยังกระดุก กระตุกอยู่นะฮะ คือภาพกับเสียงเนี่ยมันไม่ไปด้วยกันนะครับ
ช้าเลยไม่ได้
ล่ะ มันมันยังไงมันมัน
อยู่ความเร็วเน็ต
นะครับ เอ่อตอนนี้ ถ้าเปิดอีกเครื่องหนึ่งมันน่าจะช้าลงนะ
อืม
นะครับก็คงจะขอยุติแหละนะ ขอสรุปขอสรุป นะอีกสักนาทีกว่าๆแล้วกันนะครับ
ภาพมัน ที่ที่เราอาจจะแหลกแต่ที่เขาดูอาจจะไม่แหลก
อืม นั่นแหละฮะ โอเคก็เป็นการบันทึกคลิป สักสิบนาทีตอนนี้ก็แปดนาทีกว่า นะ ลูกชายก็นอนมาได้สักชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ
ไม่ใช่เลยนะ แล้วตอนกลางคืน
ก็ ก็คงเร็วๆนี้แหละนะคาดว่านะ ตื่นมาผมต้องพาดบ่ายอะ พาดบ่ายก็หลับอีกสักพักหนึ่งนะ
เร็วๆนี่เขาหกโมงนะคะ
เออแล้ว ตื่นอีกพาดอีกก็จะหลับอีกนะฮะ ก็ได้ได้นะฮะ ก็จะ ลงไปนอนอีกสองรอบนะครับ ขอขอแสดงความยินดีกับทางหลานชายนะครับวันนี้กับชัยชนะ ครับ เอาเป็นรู้กันสองคนว่าชัยชนะอะไรนะฮะคงไม่ต้องมาบอกนะฮะ
ถ้าจะบอกความจริงของชีวิต
<laughs> นะฮะ ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะแก้ก็ผ่านไป เอาให้รอดเถอะนะขอ เรื่องเรียนในโรงเรียนก็อย่างนั้นนะพี่ซองนะเราเรียนนอกระบบอยู่แล้ว นะครับ
เราบอกมัน
นี่เรากำลัง
อ่ามันลำบาก
ใช้เทคโนโลยีอยู่ อีกอย่าง คุณแม่ของหลานของผมนี่ก็เปิดธุรกิจอาหารเอาไว้แล้วนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจริงๆหลานนี่ก็ชอบเกี่ยวกับเป็นเชฟนะ ปรุงอาหาร คุณแม่ก็คงคิดว่าลูกยังเล็กเกินไปจริงๆเนี่ย หาลูกไม่รู้มันคงไม่ได้คุยกับลูกว่าลูกชอบทำอาหารเหมือนกันนะอ่า แล้วเป็นร้านอาหารอยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
อยู่หน้ามากกว่ายิงนะ
อยู่ริมนะฮะ แต่เวลาหลานไปหลานก็ไปนอนข้างบนนะในห้อง
นอนตากแอร์
ตากแอร์ จริงๆหลานต้องเอามามาทำอาหารให้กับแม่เป็นเมนูนะสักสองสามเมนู
มาเยอะแล้วก็ไม่ต้องใส่
ว่า
คนเยอะแล้ว
เดี๋ยวว่าจะเสนอทางคุณแม่อยู่ว่าช่วยให้ ลูกชาย ได้ทดสอบเมนูเด็ดสักสองสามเมนูนะฮะ แล้วก็
ถ้าเกิดลูกค้าคิดเข้าไปลูกค้าจะต้องเสียแหละถึงพลาดได้
<laughs> มันก็ต้องลองดูนะฮะ
นี่แล้วนอนกินทีก็ถึง
แล้วเราก็จะ
พลาด
ท้าทายโดยการประชาสัมพันธ์ว่า
มีเมนูนึงที่เราทำแล้วเกือบเป็นคาดเลย
เชฟของเราเนี่ยรับประกันได้ว่าอายุน้อยที่สุดแน่นอน
แล้วก็อาหารถึงคาดแล้วที่สุดด้วย
<laughs> นะฮะ ก็คงจะเป็นที่น่าสนใจแน่นอนนะ
คนที่กินเข้าไปถึงคาดแน่นอน
ถ้าเราจะโฆษณาว่า เชฟของเราอายุน้อยที่สุดในภูมิภาคนี้ ท่านท่านลองสั่งอาหารของเชฟเราดู อ่า
ไม่ต้องก็ได้นะ
<laughs> นะ
เพราะถ้ากินไปก็ถึงคาดเปล่า
ครับมันก็น่าสนใจอยู่นะฮะเอาละ
กินไปก็ดับ
เดี๋ยวค่อยว่าไป
ดับปุ๊บเป็นปรินิพพานได้เลย
วันที่สองพฤศจิกายนนี้นะที่วัดถนนโค้งนะฮะ
โดยนักต้องบอกแล้วค่ะท่านโทน
ตำบล พญาเย็นนะ
ขาด ช่วย
เขาก็จะ ทอดกฐินนะพระราชทานของสมเด็จพระเทพ
แต่เดี๋ยวเขาก็ออกจะมาอยู่บ้านใช่ไหม
ทางครับทางหลวงพี่เล็กเนี่ยก็อยากจะให้หาผู้สื่อข่าวไปถ่ายรูปเพื่อจะทำข่าวบ้าง นะฮะ ก็ได้ติดต่อไปทางสยามธุรกิจนะเขาก็โอเคอยู่ได้คุยกับบก.ใหญ่นะครับ และอีกทางหนึ่งนะ ที่ทาง เขาใหญ่สลานลมเนี่ย ก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้ลองโทรมาว่าจะลองติดต่อผู้สื่อข่าว นะในในละแวกนี้ดูนะว่า จะมีไหมนะฮะแต่ถ้าไม่มีบก.เขาบอกว่าให้ใครถ่ายรูปไปก็ได้เดี๋ยวจะลงให้ นะจะลงให้ นี่ก็เป็นงานหนึ่งที่ทาง เครือข่ายนะได้ ได้ฝากงานมาแล้วเราก็ได้ได้ทำไป ได้ทำไป เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็วิ่งเนี่ยโอ้โหใช้รถหมดค่าน้ำมันนะฮะ เจ็บเจ็บตัวเรียกว่าเจ็บตัวนะฮะ อยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะ ครับแต่ถ้าออกเดินทางแล้วมันรายได้มันไม่ มันไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีแต่ทุนทางสังคมก็คือได้เครือข่ายมวลชนเพิ่มขึ้น แต่เรายังไม่เอาไปทำอะไรให้ใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับ ก็กำลังคิดอยู่นะฮะ สองแนวทางก็คือว่า เรื่องของหมอเสง นี่ก็แพงไป หรือจะรวบรวมเรื่องของ สมุนไพรเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นประโยชน์ แต่เกิดจากฝีมือของเครือข่ายคุณธรรมของเราเนี่ยจัดเป็น เอ่อเป็นเป็นชุดที่น่าสนใจแล้วก็ นำออกเผยแพร่ ส่วนใน มวกเหล็ก ก็จะลองติดต่อกับร้านรักสุขภาพดูที่เขาเปิดร้านให้ให้พ่อกับแม่เข้ามา มาเฝ้า แต่เราอาจจะไปเพิ่มเพิ่มเติมจุดขาย เพิ่มยอดขายให้เขาโดยการจัดกิจกรรม แล้วเสร็จแล้วก็ให้ให้เอา เอาบัตรนะครับ หรือ สัญลักษณ์อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะให้ไปซื้อสินค้าแล้วก็ได้ส่วนลด นะฮะส่วนลดนั้นเนี่ยให้เขาเก็บมา เป็นรายได้ให้กับกลุ่มให้กับองค์กรที่เราจะขับเคลื่อน ก็ไปบอกว่าองค์กรที่เราจะขับเคลื่อนนี้เป็นองค์กรของธรรมนำชีวิต สิ่งนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่าน่าจะสบายใจ น่าจะสบายใจได้นะครับ แต่อะไรที่มันทำแล้วไม่ค่อยสบายใจเนี่ยนะฮะมันไม่ค่อยเคลียร์เนี่ยเราก็ไม่ควรจะทำก็ปล่อยมันค้างๆไว้ไงนะให้ธรรมชาติเดินทางไป นะก็คือตอนนี้ ตัว น้องชายเนี่ยนะครับไม่รู้เขาจะขับเคลื่อนรูปแบบไหนแหละนะคุณชายชมชัยกลางสาธร เราก็มาขับเคลื่อนในเรื่องของ เอ่อเครือข่าย ทั้งของไล่สารฝันทันน้ำใส ทั้งของหมอเขียวนะสวนป่านาบุญทั้งเรื่องของอโศก นะฮะ เอ่อเรื่องของแก่นตะวันเรื่องของภูคาว เนี่ยลองจัดจัดชุดดูนะฮะแล้วก็ แนะนำนะเครือข่ายให้มีการดูแลสุขภาพ โดย ซื้อสินค้า นะผ่าน ส่วนหนึ่งก็ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นรายได้เข้ากับองค์กร องค์กรก็ต้องมีรายได้เพราะ เวลาเดินทางไปไหนก็ต้องมีค่าน้ำมันนะค่าจัดกิจกรรม แล้ววันที่หกธันวาคมนะฮะ ที่จะถึงนี้นะฮะจะมีมินิคอนเสิร์ตของอมตะ ครบรอบสามสิบเอ็ดปี ก็ตกลงกันที่บัตรราคาสองร้อยบาทนะก็จะมีแฟนคลับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนนะ ส่วนผมก็จะรับผิดชอบสักสามสิบใบนะฮะ งานนี้ก็กำลัง กำลัง พิจารณาดูว่าจะต้องมีการทำป้ายโฆษณาหรือเปล่า ทำมากน้อยแค่ไหน นะฮะ ส่วนผู้ที่ยังกังวลใจอยู่นะฮะ ก็คือทางเจ้าของรีสอร์ทนะชัยสิริรีสอร์ทเราว่า มันจะ กระชั้นชิดนะครับ เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ แต่ตัวผมก็ไม่ค่อยจะ สบายใจในแง่ของมันมันไม่ใช่ feel ของเรา feel เราเมาดิบและหักดิบ แต่งานนี้ก็ต้องมีการจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วยแหละนะเพื่อเป็นรายได้ ไม่งั้นก็จะต้อง ควักเนื้อเยอะพอสมควรนะครับ นอกจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วคงมีการขายอาหาร นะ ก็อีกเดือนนึงอ่ะอีกประมาณเดือนนิดๆนะครับก็คงจะทราบข่าวแล้วนะครับว่า ผลเป็นประการใดนะครับนี่ก็เป็นงานใหญ่งานหนึ่ง นะครับ ส่วนวันที่สองพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะก็งานกฐินของวัดถนนโค้ง ส่วนผมเลยอีกวันวันนิดๆเนี่ยนะฮะอย่างน้อยคืนนี้ก็ต้อง นำเรื่องของที่ดินขึ้นสู่เว็บไซต์แหละเพราะว่า ได้บอกกับทางญาติเจ้าของที่ดินว่าเดือนตุลาเนี่ยมันเป็นเดือนดีนะครับ อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ จะเร่งปิดการขายให้ได้ภายในเดือนนี้นะครับ ก็คงจะได้ติดต่อนะบุคคลที่เราได้ฝากเรื่องฝากข่าวไปแล้ว นะครับ หรือจะให้ทางท่านเจ้าอาวาสวัดถนนโค้งนะท่านได้ช่วย ขายอีกแรงหนึ่งนะครับ ส่วนเราก็ช่วยโปรโมทวัดไปนะ ก็กำลังคิดอยู่ว่า จะไปพบท่านเมื่อไหร่ดี ถ้าจะไปพบใกล้ๆวันกฐินเลยเกรงว่าท่านจะยุ่งนะ แต่ถ้าไปพูดคุยก่อนสักวันสองวันเนี่ยนะครับ ก็คงจะ รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายมีงบเท่าไหร่ที่จะทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทางร่วมมือกับทางวัด เพื่อจะทำส่วนที่ตัวเอง มองว่าน่าจะเป็นศูนย์อบรม ศูนย์ ต่อยอดฝันให้กับคนนะอันนั้นไปคุยกับเจ้าอาวาสได้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งทางพี่พี่นะฮะ รุ่นพี่ที่รักเคารพนับถือกันนะคือ ทางคุณธวัชชัยก็ให้การอุปถัมภ์ทางวัดถนนโค้งอยู่ด้วย มันก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน เอาไอเดียของตัวเองเนี่ยนะไปขาย สร้างฝันต่อยอดฝัน แล้วก็จัด จัดให้มันได้ถึงลูกถึงคนถึงพริกถึงขิงว่างั้นเถอะ แล้วทางไอ้วัดถนนโค้งนี่ก็ ก็ไม่ไกลจากถนนมิตรภาพนะถ้าหากว่า เราจะต้องเดินทางสัญจรไปมานะครับ ในกรณีที่มีความ ขัดแย้งนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องนี้นะน่าจะเคลียร์ให้จบว่า เราจะกำหนดชีวิตบทบาทยังไงนะครับ เอาล่ะนะพร่ำพรรณนาพร่ำเพ้อเป็นไดอารี่นะบันทึก ของตัวเองเอาไว้สิบเก้านาทีแล้วนะครับกลัวยี่สิบนาทีมันจะไม่ผ่านอันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ